สถานีของเรา สถานีพลังบุญ
ร่วมสนับสนุนโดย ไลน์ โอ เอ ใจฟ้าพลังบุญ
ขอเอาบุญนำหน้า
ผลิตภัณฑ์ด็อกเตอร์ป๊อปปี้
เอาศรัทธามาเป็นตัวตั้ง
สบู่สมุนไพรตะวันเดือน
มีสิ่งดีๆที่ไหน จะ
ผลิตภัณฑ์ด็อกเตอร์แอร์
ที่ใดๆจะตามไปเป็นพลัง
ตลาดต้นไม้หทัยพฤกษ์
เอาเรื่องดีมาบอกมาเล่า
ยาสีฟันสมุนไพรถั่วระ
เอาเรื่องดีๆมาบอกมากล่าวสถานีของเรา
หมูแผ่นอบกรอบกินมัน
สถานีพลังบุญ
ตู้กาแฟ ยี่สิบสี่ชั่วโมงคอฟฟี่
สถานีของเรา
ตอนนี้เราก็มาถึง กิจกรรมที่เราจะแช่เท้าแช่มือแล้วก็พอกหน้านะคะ
ค่ะครู
ในคอร์สของเราเนี่ยทำทุกวันตอนเช้านะคะโอ้
อ๋อ
สดชื่นทุกวันนะคะตอนนี้เราจะเห็นว่ามีเกล็ดเกลือสมุทรนะคะอยู่ในอ่างอ่างเท้ากับอ่างมือนะคะแล้วก็เราจะมีไปต้มสมุนไพรนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้พอเมื่อเราแช่ไปเนี่ยมันจะผ่อนคลายนะคะเส้นเอ็นนะคะความตึงเครียดต่างๆนะคะแล้วก็ช่วย ดีท็อกผิวของเราที่อยู่ในชั้นที่มันลึกลงไปซึ่งในวันที่เราอาบน้ำทุกวันนี้มันเข้าไปไม่ถึงนะคะพอกหน้าเนี่ยเราก็จะพอกโดยสมุนไพรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะคะ
ได้ค่ะ
before and after ตอนนี้นะคะแล้วสัมผัสที่ตอนนี้ผิวนะคะจับผิวตัวเองก่อนก็ได้นะคะว่าตอนนี้เป็นยังไง เดี๋ยวทำเสร็จนะคะเราจะมาจับอีกครั้งหนึ่งมือให้ครูนะคะเดี๋ยวครูจะแจกดินพอกนะคะทาให้รอบยกเว้นดวงตารอบดวงตานะคะ ค่อยๆทา แตะแตะอย่างนี้ก็ได้ค่ะแตะแตะแตะไปเรื่อยๆ
ครูคะอันนี้อันนี้คือเราทาหน้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแตะแตะ
อ๋อแต่แต่
รอบจมูกเนี่ยหมดเลยค่ะยกเว้นรอบดวงตานะคะ
โอเค
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะทาหน้า
ค่ะ <laughs> จะทาให้พี่โน่ก็ได้นะคะ ข้างขมับนิดนึงข้างขมับนิดนึง
ตามใจครู เออตามใจครู
<laughs> โอ้ยตายแล้ว <laughs> ขำขำนึง
น้ำอ่านอย่างนี้สิลูกน้ำอ่านแบบนี้เลยลูก
อันคุณนกคุณนกต่อ
ไม่นั้นมันจะด่าง
คุณนกต่อถ้ามีมีเหลือเนี่ยนะทาทาตรงแขนก็ได้นะคนที่ใส่แขนสั้นเนี่ยค่ะ อืม เนี่ยทาแขนก็ได้นะคะได้เปรียบเลยนี่ผิวผิว ต้องให้ทาแต่หน้าทำไมมาหูด้วยล่ะคะ <laughs> ทำไมมีหูด้วยคะ ตกลงตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปล้างหน้าล้างตาแยกย้ายกันไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาดูผลของการพอกหน้านะคะ
หน้านุ่มมากเลยนะคะคือหน้ากระชับรูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ
ทุกคนชอบใจไหมคะ ชอบค่ะปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เยี่ยม
ประโยชน์ของการอบสมุนไพรสดนะคะ ที่นี่เราใช้สมุนไพรจากยอดภูแสนดาว ที่เราปลูกแบบออร์แกนิกธรรมชาติเลยค่ะนะคะ อบสมุนไพรสดแล้วเราจะได้อะไร เราจะทำให้เลือดลมไหลเวียนดีมากเลยค่ะ
ข้อแนะนำก่อนเข้าอบควรดื่มน้ำหนึ่งถึงสองแก้ว แล้วเราดื่มใส่ขวดไปไม่ใส่ใส่แก้วใช้ได้อบให้ได้ครั้งละห้าถึงสิบนาทีแล้วช็อกด้วยน้ำเย็นทันทีสองถึงสามนาทีพักดื่มน้ำสักครู่แล้วอบต่ออีกสองรอบ
นี่คือชุดซาวน่าของเรา ค่ะ
เราก็พากันไปอบแล้วนะคะ
ไปของจริงเลยค่ะฟินเลยค่ะนะคะตอนนี้ค่ะ
นะคะสตรีซาวน่าเนี่ยค่ะเราก็จะดื่มน้ำก่อนนะคะแก้วหรือสองแก้วค่ะ
เป็นห้องอบซาวน่าค่ะเพื่อที่จะเข้าไปอบ
มีอะไรมากข้างในป่ะ
ต้องเล่นดับเพลิงป่ะพี่
ไม่ โอ้นี่ก็ไม่ต้องนะไม่ต้อง
อันนี้ไอ้น้ำไอ้น้ำสมุนไพรมาพวกเรามาโอ้โหมองไม่เห็นเลยอ่ะ
อ่า
โอ้
อดอื่น ใช่ใช่
เมื่อกี้นี้เอาไปอบนะพี่หอมไปด้วยสมุนไพร
อืม
ควันไอ้น้ำ
ในฐานะที่เคยได้ข่าวว่าอบสมุนไพรมาก่อน
เมื่อก่อนอบบ่อย
อ๋อ
เมื่อก่อนอบบ่อย
แล้วเปรียบเทียบกับที่นี่
ที่นี่ดีนะ
ดีใช่ไหม
เพราะว่ากลิ่นที่เราได้รับเนี่ยมันมันอ่อนๆสบายๆกลิ่นมันไม่ฉุนเกินไป
อืมแล้วผิวหนังรูขุมขนอะไร
มันมันสู้ซ่านะ
อ๋อสู้ซ่า
เหมือนรูขุมขนมันเปิด
อืม
รูขุมขนมันเปิดแล้วพอเราออกมาข้างนอกเรามาอาบน้ำเย็นเนี่ย
ใช่
มันวุบ
โอ้นี่ตึงเลยผมตึง
ดูผิวมันแบบกระชับ
ผมนี่ตึงเลยนะ
ตึงเลย
เออยันหู
หูเลย
โหสบายมากเลย
สบายมากเลยมันโล่งอะค่ะ คือได้เข้าไปแล้วอะมันจะรู้สึกว่าแบบ หอม
สดชื่นค่ะเหมือนว่าเราไล่สารพิษออกทางผิวหนังนะคะสูดสมุนไพรเข้าไปนะคะแล้วก็เหงื่อที่เราขับออกมาเนี่ยเป็นเหงื่อสารพิษ
สารพิษ
ใช่ที่เราได้สะสมมาเนาะใช่ค่ะ
ก็ขอ อนุโมทนาสาธุการทุกคนนะ ที่มาเยี่ยม ภูแสนดาว ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูแสนดาวก็ มีส่วนในการที่จะให้ความรู้ เล็กๆน้อยๆด้านสุขภาพก็ตามนะ เรื่องของการปฏิบัติธรรมก็ตามนะจ๊ะ
ค่ะ
ก็หวังว่าคงจะเป็นส่วนหนึ่งของการ สัญจรของพวกเราทุกคนเนี่ย ติดไปก็อาจจะเอาบุญไปฝากคนที่บ้าน
ค่ะ
เอาความรู้เล็กน้อยไปฝากคนที่บ้าน แล้วก็เปลี่ยนชีวิตของเราให้อยู่ใน วิถีชีวิตที่เจริญ ทั้งทางกายทางใจทางจิตวิญญาณนะ
ค่ะ
ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสะดวกปลอดภัยนะก็ขอให้ทุกคนนะโชคดีโชคดีโชคดีนะ
สาธุสาธุ
สาธุโมทามินะนะเจริญพรเจริญพร
มาบอกมากล่าวสถานีของเรา สถานีพลังบุญ สถานีของเรา สถานีพลังบุญ